ขอสักกระบาลดิมา เอาไปก่อนหนึ่งกระบาล เอาไปก่อนสองกระบาล ลองโปรแล้วมั้งคือผมอยากรู้ว่า เขาดูยังไงแล้วเขาบอกว่า RUK Pro ผมไม่เข้าใจเขามองยังไงอะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมมีแค่3เพชรเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาปั๊มเพชรให้ทุกคนดูนะครับนี่เลยครับทุกคนเว็บใหม่นะครับจากเว็บ24 Store นะครับคนดูนี่ในตัวเว็บก็จะมีบัตรเติมเงินมีบัตร GARENA ขายนะครับ Razer Pin นะครับแล้วก็ X Cash แล้วก็ True Money แล้วก็ AS แล้วก็ Steam Wallet Cash นะครับผมนะคนดูแล้วก็ID เกมออนไลน์ขายนะครับ ID เกมออนไลน์ก็คือมี RV Free Fire Speed Drift โอ้โหมีเยอะแยะมากมาย PB FIFA แล้วก็ Steam นะครับมีเยอะแยะมากมายเลยครับคือวิธีการเติมเงินก็จะมี 3 รูปแบบนั้นนะก็คือ True Money True Wallet แล้วก็ K-Bank นะครับแต่อันดับแรกก่อนเลยนะครับผมนะให้เรามาสมัคร User Name มันก่อนนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากสมัครหรือมันยุ่งยากอะไรเกินไปให้เราล็อกอินกับ Facebook ได้เลยนะผมนะตัวเว็บก็จะสะดวกสบายมากนะครับก็คือว่าวันนี้ผมจะมาเติมแบบบัตร True Money Wallet นะครับอันดับแรกเราก็ใส่เบอร์ใส่จำนวนตังค์เข้าไปปุ๊บ แล้วก็กดโอนเงินนะครับกดโอนไปเลย แล้วทีนี้ให้เรานำเลขอ้างอิงมาใส่ในตัวเว็บนะคุณดูก๊อปมาได้เลยใส่เข้าไปแล้วก็ยืนยันการทำรายการปุ๊บแค่นี้นะครับทำรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วถ้าใครไม่เข้าใจนะครับภายในตัวเว็บก็ยังมีช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะวิธีสมัครหรือวิธีเติมเกมหรือวิธีสั่งซื้อสินค้านะครับวันนี้ผมจะมาสุ่มเพชร Free Fire นะครับแล้วเราก็ใส่ UID ของเราเข้าไปก่อนนี่ที่เขาเขียนว่าเลข ID ผู้เล่นเราก็ใส่เข้าไป มาทุกคนเรามาเริ่มสุ่มกันเลย ไป ผมลองมาก่อนแล้วครับว่าตัวเว็บนี้ออกง่ายนะครับคนดู นี่เป็นไง 1,800 เพชรมาก่อนเลยรอบแรกก็ 1,800 เพชรเลยคนดูมาผมบอกเลยเว็บนี้ออกง่ายออกง่ายจริงๆผมบอกเลยนี่แค่รอบแรกอ่ะ 1,800 เพชรแล้วไปรอบ2ต่อ มาแบบเรื่อยๆ เป็นไงล่ะเป็นไงคนดู 3,697 เพชร เป็นไงล่ะคนดู ผมบอกแล้วว่ามันออกง่าย คุ้มเลยอ่ะ100 เดียวคุ้มเลยอ่ะคุ้มเลยอ่ะไปต่อ ไม่ได้รางวัลนะครับเหมือนเว็บจะเริ่มบักอีกแล้วพอได้ปุ๊บแล้วก็ไม่ค่อยได้แต่ว่าเว็บนี้ได้ง่ายจริงๆคนดูผมเล่ากันได้ว่ามันได้ง่ายจริงๆ นี่อีก172เพชร ก็ถือว่าคุ้มนะครับ100 บาทแต่เราได้มา 4,000 เกือบ 5,000 เพชรนะครับทุกคนผมบอกเลยว่ามันคุ้มจริงๆนะครับสำหรับเว็บนี้นะ24 Store นะครับก็สุ่มเสร็จนะครับเราก็รอเพชรเข้าได้เลยนะครับไม่นานนะครับนี่เพชรเข้าเรียบร้อยนะครับแบบเราไม่จำเป็นต้องรอนานนะครับผมนะก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเว็บ24 Store นะครับผมนะออกง่ายนะครับคนดูก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเว็บดีๆอย่างนี้หายาก
โอเคครับก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กับช่องแสนดี Channel อีกเช่นเคยนะครับคนดู ก็คือว่าวันนี้เนี่ยคนดูเห็นไหมว่าผมใช้รหัสใครอยู่คือผมใช้รหัสบาวันอยู่นะครับผมไปยืมรหัสของบาคินมานะครับเพื่อที่จะมาเล่นที่เซิร์ฟอินโดนะครับถ้าคนดูอยากรู้ว่ามันเป็นเซิร์ฟอินโดจริงไหมเดี๋ยวผมขอดูก่อน มันต้องเขียนอะไรสักอย่างนะว่าเอางี้ละกัน ดูของดีกว่าอะดูแค่ของอะดูของก็น่าจะรู้นะ เนี่ยว่าเซิร์ฟอินโดจริงหรือเปล่านะเนี่ยดูเห็นไหมมีชุดเทคโนขายนะครับชุดไอเซิร์ฟอินโดนะครับนี่เพื่อความมั่นใจเดี๋ยวคนดูหาว่าแบบปลอมหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับนี่เพื่อความมั่นใจนะครับมีท่าธงอะไรด้วย นะครับก็คือว่าวันนี้เนี่ยคือผมจะมากด rank อินโดนะผมอยากรู้เหมือนกันว่าแบบอินโดเก่งหรือเปล่าไงแบบว่าไปหาคนอื่นว่าเขาเล่นโปอะไรประมาณเนี้ยนะแต่ผมก็อยากลอง rank ซะหน่อยอะไรเนี่ยแบบกด1 1 ทรง 1 4เลยอะไรเงี้ย ไปคนดูเดี๋ยวไปรอติดตามชมในเกมแล้วกันนะครับว่าอินโดเนี่ยเขาตึงจริงหรือเปล่านะ คือส่วนมากเมืองหลักที่เขาลงกันนะถ้าแบบ สายบวกของประเทศเขานะเขาจะลงแบบ ไม่พีก็หอนาฬิกาไม่ก็ลงสีอะไรเงี้ยที่เขาแบบชอบลงมาบวกกันอะนะ มาให้ลองหน่อยดิ ขอสักกระบาลดิมา เอาไปก่อนหนึ่งกระบาล เอาไปก่อนสองกระบาล ขอชื่นชมฝีมือพวกเองหน่อยดิ สามกระบาลไป สามกระบาล อ่ะสี่กระบาลไป มา สี่หัวนะอุ้ย ห้าหัว อ่ะ ลองโปแล้วมั้ง ชิวเกินว่า5ตัว5หัวว่าชิวเกิน คนดูช่วยคอมเมนต์นะครับคนดูมีความคิดเห็นยังไงครับว่าที่อินโดเขาบอกว่า RUK Pro คนดูช่วยคอมเมนต์ให้ผมดูหน่อยได้ไหมว่ามีความคิดเห็นยังไง <laughs> อยากรู้จริงๆ เอาไปเม็ดนึงพอ คือผมอยากรู้ว่า เขาดูยังไงแล้วเขาบอกว่า RUK Pro ผมไม่เข้าใจเขามองยังไงนะ คือขนาดผมมองเองผมก็ยังมองว่าไม่ได้โปรนะแค่พี่ปื้มเขาเล่นเก่งแค่นั้นเอง คือพี่ปื้มอะถ้าช็อตที่แบบไม่ลากหัวสีไม่ลากหัวแดงจริงอะคือพี่ปื้มไม่เคยเอาเลยนะ ถ้าแบบติดเหลืองแค่เม็ดเดียวพี่ปื้มก็ไม่เอาละ แล้วทำไมกูเดินไปไหนไม่มีแต่คนนั้นนะ
ปัง
หกหัวไป หัวที่7ปุ๊บปาดซ้ายปุ๊บเอาหาย7คิว7หัวชิว ชิวเกิน เฮ้ย เฮ้ยเมาหลอน เอาไปก่อนหนึ่งหัว8ตัว8หัวอ่ะ โหยมาจังหวะเมาส์หลอนด้วยนะเมื่อกี้โอ้โหหลอนหนักด้วย เมื่อกี้ คือช็อตเมื่อกี้นี่เมาส์หลอนหนักด้วยนะประเด็นแล้วอะ โอ้เกือบตาย โอ้มาแช่ 3-4 เม็ดติดมาเลยลูกซองนึกว่า AK เลยเมื่อกี้ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสคนดู เดี๋ยวผมจะไป 1-1 กับแซม13ให้ดูนะถ้าแบบ ผมหาช่องทางการติดต่อเขาได้พอดีว่าคือเขาอยู่สังกัดเดียวผมไง EVOS แซม13คนดูก็น่ารู้จักแหละตัวตึงอะ ตัวตึงพนมเปตัวเปิดของ EVOS อินโดนะ เดี๋ยวถ้าผมหาช่องทางติดต่อเขาได้นะเดี๋ยวผมจะทำคลิป 1-1 ให้คนดูดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ยืมรหัสBar1เหมือนเดิมนี่แหละเพราะว่าผมไม่ได้มี ID อยู่เซิร์ฟต่างประเทศนะครับ เอาไปก่อน อีกหนึ่งหัว ชิวนะ <laughs> ผมบอกว่ามันชิวมากเลยนะ ชิวจริงไรจริง วิ่งยิงชิวๆบูย่าได้ไง มาหัวที่10หัวที่10มา ว้า10 คิว10หัว เราต้องเอาให้เกิน10 คิวให้ได้คนดูใช่ไหมมาทั้งที คือต้องสั่งสอนให้เขาได้รู้ว่าไทยนะมันโนหนึ่ง เรียบร้อยพอกูลงคลิปนี้ไปปุ๊บพรุ่งนี้เรียบร้อยเลย อินโดก๊อปคลิปนี้ไปปุ๊บทำ reaction บูลลี่กูอีกยับที่นี่ <laughs> อุ้ย เข้าหัวนะ มันเจ็บแป๊บแป๊บ อุ้ย มันคานี่หว่ามันมีคอยด้วย กระโดดยิงค่อนข้างยาก อุ้ยเจ็บอีกแล้ว ไม่ใช่มันนะกูนี่แหละเจ็บ โอ้โห เฮ้ย แม่งเอ้ย โอ้จบแล้วจะไว้ได้ทุกหัวซะหน่อย เซ็งเลย แต่ไม่เป็นไรคนดูพลาดตัวเดียวไม่เป็นไรได้อยู่พลาดตัวเดียวก็ยังได้อยู่ เดี๋ยวตัวต่อไปก็ต้องเอาหัวตัวต่อไปก็ต้องเอาหัวอีก ไปเลยเห็นคนไม่ค่อยได้ไปเลย อุ้ย ว้ายเกือบ เจาะเลยขอบังเกอร์ได้ไหมอ่ะ โอเค หัวที่12เอ้ยหัวที่11ดิ หัวที่11หัวที่11มาละหัวที่11มาละ ผมก็อยากไปลองเล่น44ของอินโดนะครับว่ามันตึงหรือเปล่านะเพราะว่ารอบก่อนที่ผมมา ที่ผมเคยเล่นผมไม่เคยเล่นของอินโดนะ44เท่าที่ผมจำได้นะผมไม่เคยเล่นเลยนะครับ rank 44ของอินโดนะครับไหนๆก็แบบได้มาทั้งทีแล้วเดี๋ยวขอไปลองดูเล่น44หน่อยแล้วกันนะครับแต่ว่าต้องเป็นคลิปหน้านะครับคนดูครับ เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปหน้านะครับคลิปนี้เดี๋ยวขอทัวร์ rank ก่อนแล้วกันขอทัวร์ rank แบบ rank 50คน survivor ของอินโดก่อนว่ามันตึงหรือเปล่านะแต่อย่างที่คนดูเห็นภาพนะครับก็ตามนั้นแหละครับนะ <laughs> แสดงว่าประเทศแสดงว่า RUOK เขาโหดเกินมนุษย์สินะ ก็เลยแบบหาว่าเขาโปเงี้ย บางทีบ้านเขาก็อาจจะแบบ มีส่วนน้อยน้อยน่าจะแบบเอาแบบช็อตที่แบบว่าแบบช็อตเวอร์ๆอย่างเช่นเหมือนของพี่ปื้มอย่างเงี้ย สงสัยบ้านเขาจะหาดูยากนะพอเขามาดูช็อตที่มันเวอร์ๆจริงๆอ่ะเขาก็แบบอาจจะแบบคิดว่าโปรนะครับอันนี้ผมก็ไม่สามารถรู้ความคิดเขาได้นะครับว่าเล่นโปรหรือเปล่านะครับ แต่เราต้องรู้ให้จริงก่อนนะครับแล้วก็รู้ให้จริงก่อนแล้วก็ค่อยพูดนะครับไม่งั้นมันจะทำให้คนอื่นเขาเสียหายนะครับ เนี่ยอย่างผมมาเล่น rank ประเทศเขาเนี่ยคนดูก็เห็นอยู่ว่า ผู้เล่นบ้านเขามันก็แบบ ถามว่าผมอาจจะเอางี้ดีกว่าผมอาจจะยังไม่เจอคนที่ตึงจริงๆดีกว่า เอางี้เพราะใน rank อ่ะบางทีมันก็แบบมีตึงบ้างไม่ตึงบ้างนะครับมันมีหลายแบบนะครับแต่การที่เราไปหาว่าเขาโปรหรืออะไรเงี้ยมันจะทำให้เขาแบบ เสียนะครับ มันเป็นเรื่องมันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ว่าให้คุยเพลินเรียบร้อยเลยไม่ได้เอาหัวมันเลย คนดูหน่อยชวนผมคุย ไม่น่าชวนผมคุยเลย เดี๋ยวผมว่าจะไปลองดูนะครับแต่คนดูรอติดตามชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับสำหรับอุ้ย เฮ้ย นี่เอาไปเม็ดหนึ่ง สายจุก Master มาขอแบบบวกหน่อยแล้วกัน เรียบร้อย เรียบร้อยปักธงด้วยทีนึง นี่ประเทศไทยมันโนหนึ่ง ประเทศไทยมันโนหนึ่งนี่อย่าหาบูลลี่เขาเด้อ หน้าไม่รู้จริงอย่าหาบูลลี่เขาเด้อบักอินโด นะครับ เดี๋ยวใครที่อยากดูแมตช์ rank 4v4 ประเทศอินโดนะครับเดี๋ยวก็ไว้ดูคลิปหน้านะผมนะคนดูครับก็โอเคครับก็ตามที่คนดูเห็นนะว่าตึงหรือไม่ตึงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอฝากอย่างเดียวคือการที่เราไปหาว่าคนอื่นโปรนะครับโดยที่เราไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยพยายามอย่าหาทำดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะทำให้ คนคนนั้นเนี่ยมันเสื่อมเสียนะครับทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำจริงๆนะครับคนดูก็โอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับรอติดตามชมคลิปหน้านะครับสำหรับแรงค์ 44 ของอินโดนะครับว่าตึงหรือไม่ตึงนะครับก็โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะคนดูไปแล้วครับบ๊ายบาย